ท่านนายกเรียนวานะครับท่านก็คืออยากจะใช้ ระบบสั่งการนะฮะสั่งการด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดปริมาณน้ำที่น้ำทะเลหนุนเนี่ยท่านจะสั่งการการปิดประตูระบายน้ำด้วยระบบดิจิตอลก็คือสั่งในที่เขาเรียกว่าสั่งที่ war room เลย นะฮะไม่จำเป็นต้องเอาเจ้าหน้าที่เทศกิจหรือว่าป้องกันเนี่ยมาหมุนหมุนหมุนประตูระบายน้ำนะครับหรือนะครับสั่งและสั่งเครื่องสูบน้ำให้เครื่องสูบน้ำนี่สามารถสูบน้ำออกได้เลยคือไม่จำเป็นต้องไปเปิดเครื่อง นะครับบริเวณนั้นสั่งที่ war room เพราะที่ war room ที่ผมนำเรียนนะว่าที่ war room ของเทศบาลเนี่ยนะครับก็จะมีจออยู่3จอด้วยกันจอแรกก็คือจอเรื่องของ CCTV ดูระดับน้ำดูและดูปริมาณน้ำและก็ดูเครื่องสูบน้ำนะฮะแล้วจะมีอีก ครับ CCTV อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งท่านนายกเนี่ยจะใช้ส่วนตัว นะครับก็คือเอาไว้ดูนะครับว่าการปล่อยน้ำเนี่ยว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยมีการเปิดเครื่องสูบน้ำไหม นะฮะอันนี้ก็คือเป็นการดูเจ้าหน้าที่นะฮะตัวที่2นะครับที่ท่านนายกเนี่ยอยากจะสั่งการนะฮะก็คือ เมื่อกี้ประตูระบายน้ำแล้วเปิดแล้วนะครับที่วอลลุ่มก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ เป็นโปรแกรมที่ บอกถึงปริมาณน้ำนะครับเป็นกราฟเลยนะครับว่าณเวลานี้น้ำที่ อะไรนะที่บรีดอนะครับปริมาณน้ำเท่าไหร่แล้วก็อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงจะถึงบริเวณเขตเทศบาลเพื่อทางเทศบาลจะรองรับนะครับและก็ อีกหนึ่งจอก็จะเป็นของวินดี้ นะครับเพราะฉะนั้นใน3จอตัวนี้เราจะใช้ข้อมูลทั้งหมดเลยในการบริหารจัดการน้ำ นะครับซึ่งถ้าอนาคตเนี่ยนะครับเราอยากจะให้เป็นเขาเรียกว่าระบบดิจิตอลหมดเลย นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นอะไรเราเป็น manual บางส่วนและก็ดิจิตอลบางส่วนนะครับก็ต้องอาศัยนะอาศัย คนนะครับคนในเทศบาลนะครับว่ามาช่วยกันนะที่ผมบอกว่าการที่จะเปลี่ยน mindset ความคิดของคนในเทศบาลได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงว่าอ๋อ ไอ้ตรงนี้มีความจำเป็นมีความสำคัญและก็เป็นเครื่องเรียกว่าเป็นเครื่องมือทุ่นแรงนะครับในการบริหารจัดการเรื่องของภัยพิบัติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ภาคีเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่บริเวณรอบนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นตะโลโบปะกาฮารังนะฮะแล้วก็บานานะครับในส่วนทั้งหมดนี้นะครับเราต้องใช้ภาคีเครือข่ายซึ่งทางนะครับนายกนะครับนิอนุวานะครับได้นะครับเสนอแนวคิดและก็วิธีการแก้ปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมโดยผมตอบของอาจารย์ก่อนนะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมโดยเป็นระบบนะฮะโดยเฉพาะเรื่องอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการไหลน้ำการไหลเวียนของน้ำนะฮะว่านะครับ 30-40 ปีที่ผ่านมาเทศบาลในแม่น้ำปัตตานีนะครับตลอดทั้งสายเนี่ยยังไม่มีการขุดลอก นะครับก็ท่านนายกได้เสนอไปแล้วเจ้าท่ารับไปนะครับก็ใช้งบประมาณก็เป็นร้อยล้านนะครับในการขุดลอกตรงนี้ไปนะครับตัวที่2นะครับก็คือเรื่องของน้ำท่า น้ำท่าในตรงนี้นะครับว่าไม่ว่ามาจากตะลูโบะบานาหรือมาจากปะการังนะฮะท่านนายกก็ได้เสนอโครงการไปนะครับครม.สัญจรที่ผ่านมาก็ 28 ล้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนะฮะโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการขุดลอกและก็การเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ นะฮะไอ้เครื่องสูบน้ำและก็การ เปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับให้ไปสู่เครื่องสูบน้ำเร็วๆนะครับ ท่านได้เสนอโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับก็คือการเปลี่ยนนะครับทางน้ำนะครับไม่ให้ลงในเทศบาลอย่างเดียวให้ไปลงที่นะครับคลองอาโลกูนะครับโดยเฉพาะในเขตตาลูโบและก็บานานะฮะให้น้ำเนี่ยนะครับไหลไปลงคลองอาโลกูอาโลฮะอาโลอาโลอาโลอาโนอุลาทั้งหมดที่อยู่ในเขตบานาให้ลงทะเลเร็วๆที่สุดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ ป้องกันนะครับในพื้นที่เศรษฐกิจนะครับและก็ได้เสนอทางฟากนะครับปะการังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผ่านน้ำไปคลองดีแปด และก็ในเขตรุสมิแลนะครับก็จะได้งบอีกตัวหนึ่งนะครับครม.สัญจรเกี่ยวกับเรื่องของการทำอุโมงค์ระบายน้ำนะครับถนนเจริญประดิษฐ์ นะครับสายมอทั้งสายเลยนะครับลงไปที่คลองนะครับคลองใกล้ๆกับรพสตรุสมิแลนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าการบูรณาการนะครับการทำงานร่วมกันนะครับในของท้องถิ่นนะครับ ส่วนนะครับเรื่องของการปรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดิจิตอล นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปอะไรต่างๆ DGA แอปแพลตฟอร์มนะครับของการภัยพิบัติเนี่ยนะครับผมบอกตรงๆเลยว่านะครับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับปรับได้ยากมาก นะครับมันไม่ใช่เด็กวัยรุ่น ว่าโอ้ยพ่อให้ผมมานั่งจิ้มจิ้มดูดูเปิดเปิดขยายขยายจิ้มจิ้มอะไรเนี่ยผมทำไม่ได้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเหมือนของนายกบ้านนาเนี่ยโอเคนายกบ้านนาอยู่ทำงานอยู่ที่บ้านก็สามารถเซ็นเอกสารได้รองปลัดกับปลัดส่งหนังสือมานะครับของผมนะฮะนะครับผมโดยเฉพาะในสำนักปลัดเนี่ยหนังสือมาเนี่ยนะครับผมจะต้องแจกจ่ายแต่ละกอง พอแจกจ่ายแต่ละกองมันก็จะนิ่งอยู่แต่กองนั่นแหละ นะครับกองนั้นก็นิ่ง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 เพราะมันยากเขาบอกว่า ไม่เอาจะเอาแบบนี้จะเอากระดาษ paper เนี่ยมาเสนอเรียนมาแล้วนะเซ็นปั๊บสั่งการตามกระบวนการนะครับจะเป็นอย่างนั้น นะครับก็นี้ผมเดินเกี่ยวกับเรื่องของ DGA เนี่ยครึ่งปีแล้ว นะครับคนที่ทำได้ก็คือคนที่เป็นเรียกว่า หัวหน้าส่วนหรือว่าระดับผอ.เนี่ย ซึ่งอายุประมาณ40ต้นๆ40ลงมา45ลงมาโอเคไม่มีปัญหาแต่พอขึ้น50ปั๊บ โอ้ ไอ้นี่ก็ยากไอ้นั่นก็ไม่ได้ iPad ก็ไม่มีนะฮะคอมก็เปิด ติดติดขัดขัดลำบากนะว่าอ่ะอันนี้มันยากนิดหนึ่งนะครับคือการเปลี่ยน mindset ของเนี่ยของระดับผู้บริหารมันจะยากนิดหนึ่งแต่ ถึงจะยากยังไงนะครับเราก็มีระบบพี่เลี้ยงนะฮะเราเอาน้องๆนะครับเชิญน้องๆเนี่ยในแต่ละกองเนี่ยมาอบรมมา train นะครับการใช้ระบบแต่ละระบบนะครับไม่ว่าระบบแพลตฟอร์มตัวเนี้ยนะครับเราเอาน้องๆมาเลยน้องมาช่วยกันนะครับแล้วก็น้องนี่ก็จะถ่ายทอดให้กับระดับหัวหน้าส่วนเองในแต่ละกอง ซึ่งจะให้เฉพาะกองยุทธศาสตร์มาช่วยถ่ายทอดเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้องในแต่ละกองเนี่ยก็จะเป็นคนถ่ายทอดให้กับระดับผู้บริหารนะครับไม่ว่าเป็นหัวหน้าส่วนและก็ระดับผอ.และก็ท่านผู้บริหารนายกเองนะครับก็คาดว่านะครับปีนี้ปี 68เนี่ยนะครับเทศบาลเนี่ยอาจจะ smart จริงๆนะครับอันนี้เรายังกึ่ง smart เขาเรียกว่ากึ่งอะไรฮะกึ่งอนาล็อกกับดิจิตอลยังกึ่งอยู่ นะครับตัวที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติ ชุมชนนะครับเราให้ความสำคัญโดยเฉพาะประธานชุมชน อิหม่ามนะครับประจำมัสยิดผู้นำศาสนา นะครับเราจะให้ความสำคัญมากเลย war room ที่เราเปิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่การจัดการภัยพิบัติเนี่ย เราพยายามให้เขาเนี่ยโหลดแอป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินดี้ไม่ว่าแอปเกี่ยวกับเรื่องของไทยวอเตอร์นะครับให้เขาเรียนรู้นะครับว่าในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นะครับว่าจะมีปริมาณน้ำปริมาณฝนปริมาณเท่าไหร่ ให้เขาเตรียมความพร้อม ถามว่าตัวอิหมัมเนี่ยจะมานั่งเปิดแอปเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมตัวอิหมัมไม่จำเป็นแต่สำหรับยุคนี้จำเป็น เพราะตัวอิหมัมเขามีอะไรครับมีมัสยิดเอาไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ลำพังทางเทศบาลนะครับ 26 ชุมชนนะครับจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเนี่ยนะครับเตรียมความพร้อมป้องกันเนี่ยนะครับยังไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นต้องอาศัยครับอาศัยประธานชุมชน อาศัยนะอาศัยผู้นำศาสนา และก็เรามีสภาเด็กด้วยนะครับในตรงนี้นี่ก็สิ่งสำคัญนะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเพื่อให้งานของเทศบาลเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้ นะครับ ถามว่ายากไหมยากแต่เราก็ต้องทำนะครับ เพื่อให้เทศบาลนั้น smart นะครับโอเคนะครับสำหรับคำตอบ